กุ้งคุณภาสิทธิ์วันนี้วันช้างไทย
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
อ๋อ13นะฮะมีนาคม
13 มีนาคมใช่
วันช้างไทยครับก็แน่นอนครับ
ค่ะ
คู่รักช้างไทยนะครับ ผมให้เป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ
คุณอเล็กซ์สิ
คุณอเล็กเรนเดลกับคุณเต้ยจรินพรนะฮะก็มีลูกช้างเป็นของตัวเองครับ
กับคุณเต้ย
ชื่อน้องขวัญเมืองครับวัย5 ขวบย่างเข้า6 ขวบนะฮะกำลังวัยรุ่นเลยทีเดียว วันก่อนครับนะฮะเต้ยก็เป็นเจ๊ดันครับ ยกกองละครบัลลังก์ดอกไม้ ไปถ่ายทำกันที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเขาใหญ่ฮะแล้วก็แน่นอนไปถึงขนาดนั้นแล้วก็พาน้องขวัญเมืองลูกชายเข้าฉากด้วยซะเลยนะครับผม นะฮะโดยเต้ยและอเล็กครับก็ได้อัปเดตโครงการนะฮะ Save Thai Elephant นะครับผมที่ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อจัดทำรถพยาบาลช้างคันแรกของประเทศไทยครับตอนนี้ได้เงินครบแล้วนะฮะแล้วก็ได้ซื้อรถบรรทุกมาทำการติดตั้งอุปกรณ์สำหรับช้างทั้งไฮโดรลิกเครนอุปกรณ์พยุงช้างและจัดซื้ออุปกรณ์ปฐมพยาบาลช้างเบื้องต้นด้วยครับคาดว่าใช้เงินกว่า3 ล้านนะฮะทั้งคู่ยังบอกว่าอุปกรณ์ช้างเนี่ย ยังอยากได้อุปกรณ์ช้างเพิ่มอีกหนึ่งเชือกครับเพราะตอนนี้ขวัญเมืองเริ่มโตเป็นหนุ่ม เขาบอกว่าอยากได้อุปการะโทษทีครับอุปการะช้างเพิ่มอีกหนึ่งเชือกเพราะว่าคุณขวัญเมืองเริ่มโตเป็นหนุ่มจะหาคู่ให้กับช้างนั่นเองครับ
อ๋อ
นี่ฮะ
น่ารักดีเนาะ
ครับ
ข่าวดีจะมาบอกค่ะว่าตอนนี้เราได้รถพยาบาลช้างแล้วค่ะ หลังจากที่เราขายเสื้อขายอะไรกันมานานนะคะ ประมาณเป็นโครงการนี้เกือบปีเลยค่ะ ก็ได้รับความสนับสนุนความช่วยเหลือจากทางฮีโน่ค่ะ
เร็วๆนี้มากๆครับ ตอนแรกก็อยากจะให้ทันวันช้างไทยวันนี้แหละครับ แต่ว่ายังมันใช้เวลาในการทำคอกด้วยครับ คือคอกกระบะของรถบรรทุกอะครับ ต้องละเอียดอะครับ กับการขนช้างอะครับ ก็คิดอยู่ว่าอยากหาแฟนให้กับลูกชาย อยากหาเด็กผู้หญิงมาอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้าง ที่เขาใหญ่ ก็กำลังคิดกันอยู่ครับ แต่ว่ากำลังรอสรุปเรื่องรถอีกนิดนึง แล้วเราก็จะตัดสินใจกันอีกที
คุณ